ทั้งเก่าเพราะว่าที่เป็นเพชรดีมณีแดงเขียวใสแสงมรกตเหลืองใสสดบุษราคำแดงแก่คำโกเมฆเอกดำหมอกเมฆนิลการมุกดาหารหมอกมั่วแดงสลัวเพศไทยสังวานสายไพ่ทูลขาวนุ่นนุ่นวิเศษอวิเชียรนั่นก็คือเพชรพร้อมทั้งแก้วผู้ที่เพิ่นได้อยู่ดูแลเบื้องลมเพิ่นก็ได้น้อมนำมาขอฝากให้แกแม่ยาเจ้าจอมมณีจันทร์ขอฝากแกแม่นาเจ้าจอม
พวกเฮายังมีบุญด้วยหัน เฮายังมีบุญมาเห็นอยู่
มณีจำปาจงได้พากันรับเครื่องสักการะและของที่ลูกหลานได้เตรียมมามอบสาด้วยเถิด ต่อไปขอกราบเลินกราบเรียนเซินทอจำได้น้อมนำอันเซินสิ่งของและคารวะคารวาคันโลกหลานได้เคยประมาทจากจวงแม่ยาเจ้าจอมมานีขอขมาตั้งแต่เมื่อนี้เถิน
ไปฟ้อนอยู่พุ่นบัดนี้ไปฟ้อนอยู่พุ่น ฟ้อนเอาเงินล้าน สาธุ
โอ้จากแม่นหุ่งเฮืองดีเว้ย
ฟ้อนเอาเงินล้านฟ้อนเอาเงินล้าน
อันวังแม่เฮานี่โอ้ยอุดมสมบูรณ์เด้อบัดนี้เจ้าบัดนี้บ่ให้มีหยังแล้วบัดนี้มาแต่ต้องแม่เฮาแล้วบัดนี้
เอาฟ้อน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 
เด้อให้ไปยามเด้อ
เร็ว เร็ว
เที่ยวไปเที่ยวมาเอาให้
ฟ้อนเอาเงินล้านเด้อเก้าล้านสิบล้านเด้อ
เพิ่น
อ่า
เพิ่นอยากไปใส่ดอก
หกล้าน
เด้อให้สุขภาพแข็งแรง นะโมตัสสะภะคะวะ